ใบ้คำทายขนมใครทายผิดโดน
เป็นลูกกลมๆ
มี
กูรู้แล้ว
บางอันก็มีไข่บางอันก็ไม่มีไข่
ไม่มี
ชอบขายอยู่ในร้านหมูกระทะ
ไม่มี
เป็นชนิดน้ำ
ไม่ใช่
เอาไหนว่ารู้ไงสีเขียว
มี
คิดดูดิ
ไอ้เหี้ยรู้ละขนมสาคูไอ้เอ้ย
ผิด ไอ้เหี้ยนี่นึก
ไอ้เหี้ยเปรี้ยวจริง
มีหลายสีปะ
มี
มีหลายสีเม็ดขนาดเท่านิ้วก้อย
คืออะไรมึงนึกถึงอะไรอยู่เนี่ย
มี
กูรู้แต่กูไม่พูดไง
ลองดิ
มึงก็
มันมี
เอาดิ
พูดดิ
มันมีสองสีไง
กินร้อน
ไม่
มันกรอบไหม
มันหนึบหนึบ
ๆเอ้ย
กูรู้ไอ้เม็ดเล็กๆแต่กูไม่รู้จักมันคืออะไรกูไม่รู้มันคือมันคือขนมอะไรไง
วะ
เอาดิมึงใบ้ไปอีกแนวหนึ่ง
มีสองสีสีแดงกับสีเขียว
มีหลายสี
ขนมไทยนะ
ขนมไทย
มีกะทิ
มีกะทิ
เออ
มึงตอบไปดิ
หลายสี
เอาไปดี
ตามมึงอะตามมึงอะ
หลายสี
บัวลอยอ่ะ
ผิด
เฮียกูไม่รู้ไอ้เฮียไม่รู้จะตอบอะไรแล้ว
กิน
ทวนนะ มีกะทิ
อื้อหือ
ไม่ต้อง react อ่ะ
หลายสี
อืม
ไอ้เหี้ยเปรี้ยวจริง
มีสีแดงมีสีเขียวกลมไม่ได้
เปรี้ยวกัดลิ้นเลยอื้อหือ
หนึบหนึบ
ทับทิมกรอบ
ผิด
เฉลย
เฉลยลูกชุบ
โอ้
ไหนบอกมึงอยาก react เองไง
หนอนไม่เห็นเปรี้ยวเลยครับเฉยๆมันเป็นมีกะทิแน่ๆอันเนี่ย
มี
กินใส่น้ำแข็ง
มี
กินใส่น้ำแข็งกะทิ
ในร้านในร้านมาแล้วเริ่มในร้านอาหารมาแล้ว
เอ อ
เป็นเส้นมะ
เป็นเส้น
เหี้ยอะไรเนี่ย
อืมจบดีอย่างเงี้ย
กูตอบ
เอาดิ
อะไร
ลอดช่อง
ถูกต้อง
โอ้โห
หาเกรดรีวิวอ่ะ
มันตอบ
มีกะทิเหรอ
มี
แย่
พอมีกะทิต้องเป็นน้ำ
กูว่าขนมไทยก็มีกะทิกันหมดอ่ะ
แสดงว่ากะทิต้องเป็นน้ำน้ำใช่ไหมมีถั่วไหมข้างในอะ
ไม่มี
มึงจะไปข้าวหลามเหรอ
ไม่กูจะกูจะไปแบบ
ไม่มีถั่วเป็นกะทิมีแป้งไหม
มี
อ่า
เป็นของทอดปะ
ไม่ใช่
ถ้ากูเดานะข้างในกรอบๆใช่ไหม
ไม่เกาะ
ไม่กรอบกูใบ้ต่อเป็น
ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้กินหรือเปล่า
เมื่อกี้อะไรมีแป้งเป็นกะทิ
ไม่มีถั่ว
ไม่มีถั่วไม่กรอบ
ไม่กรอบข้างในไม่กรอบข้างนอกอาจจะกรอบก็ได้
ใส่น้ำแข็งกิน
ไม่ใส่
ไม่ใส่น้ำแข็งกิน
มีข้าวโพดปะ
ไม่มี
ต้องกินร้อนๆใช่ไหม
ไม่
น้ำมันทำมาจากถั่วเหลือง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เต้าหู้
กูจะไปเต้าหู้ซะหน่อย
กูจะตอบมันเที่ยงคืนน่ะ
กลมๆมะมันกลมๆมะ
ไม่กลมรี
เหี้ยลูก
ลีด้วยไอ้กระดึบกระดึบมันที่เหมือนกระดึบว่าที่เหมือนปลาปลอมอะที่เหมือน
ลี เอาดิมึงก็เอาดิ
ขึ้นขึ้นพื้นปลาปลอมไอ้รูปปลาปลอม
เอาดิเอาดิ
เขาเรียกเฮียอะไรเล่าเทรนอะกูไม่รู้
เอาดิเอาดิ
มึงรู้ปะ
ไม่รู้
ลูกจากลูกจาก
มึงลองทายดิ
ถามมา
กูไม่รู้ไงมันเรียกเฮีย
อ่ะลองลองเดาลองเดาดิ
ถามถามถามเอาใบให้มันแยกกัน
มันแยกกัน
มันแยกกับกะทิเหรอ
สองอย่าง อ๋อ
เหี้ยอะไรก็แยกกับกะทิ
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
กูไม่
ทายดิ
กูรู้แล้ว
อยากตอบ
ถามว่า
ตามมึงอ่ะมึงใบ้ดิ
ถามว่า
มีสีเหลืองปะ
มี
ข้าวเหนียวมะม่วง
ต้อง
เออ
ข้าวเหนียวมะม่วง
แต่มึงไม่ได้กินน้ำมะนาววะ